อู้หูสวัสดีครับ พบกับมังกรทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือก่อนนอนกันครับ ก่อนที่จะนอนเราต้องอ่านหนังสือ เพื่อเก็บความรู้ตอนโตเรานะครับ เราจะฉลาดได้นะครับ เราจะมาอ่านหนังสือ ชื่อว่ารู้จักใช้รู้จักออมนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปอ่านกันเลยนะครับ เริ่มอ่านเลยนะครับ กระปุกออมสินของลูกหมูมาออมเต็มเอียดแล้ว ถึงเวลาเขย่าเงินออกมานับแล้วล่ะ 20 40 60 80 100 100 บาทแน่ เอ๊ะ จะเอาเงินไปซื้ออะไรดีนะ ลูกหมูมาออมพูดกับตัวเอง อย่างตื่นเต้น จากนั้นก็ตัดสินใจไปเดินดูตามร้านต่างๆ ดูสิ รองเท้าของฉันน่ะ เป็นคู่ที่แพงที่สุดในเมืองนี้เลย หมูมั่นพันล้านโอ้อวดตามเคย แต่ลูกหมูมาออมไม่อยากได้รองเท้าใหม่ รองเท้าคู่เก่าที่ใช้อยู่ สวมใส่สบายอยู่แล้ว รองเท้าใหม่ๆ เดินเหยียบขี้กลับไปโดนพ่อดุแน่ <laughs> มาออม หมูเนี้ยบสุดหล่อเรียกเมื่อก้าวมาออกมาจากร้านทำผม รู้ไหมถ้าเธอทำทรงผมชี้ๆเหมือนฉันนี่ เธอจะดูเท่มากเลยนะ แต่ลูกหมูมาออมชอบทรงเดิมของตัวเองอยู่แล้ว ทันใดนั้นเองเสียงท้องก็ดังโครม เอ๊ะ
ดังโครก
ดังโครก เอ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวชามโอชะนี่นะ เอ๊ะ นี่แหละ ที่ผมอยากได้เป็นอย่างแรก ลูกหมูมาออมตัดสินใจ ลูกหมูมาออมใช้แบงค์20ซื้อก๋วยเตี๋ยว เงิน100 บาทที่มีจึงเหลือ80 บาท ลูกหมูมาออมนั่งลงกินก๋วยเตี๋ยวก่อนจะสังเกตเห็นว่ามีใครบางคนจ้องมองเขาจากฝั่งตรงข้ามของถนน สวัสดีจ้ะ หมูมอมแมม ลูกหมูมาออมโบกมือให้เพื่อน แต่จู่ๆหมูมอมแมมกลับอายขึ้นมา แล้วก็รีบเดินหลบไปข้างหลังต้นโพธิ์ต้นใหญ่ เมื่อลูกหมูมาออม กินเสร็จ เขาก็สั่งก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งห่อ จากนั้นก็หิ้วห่อก๋วยเตี๋ยวเดินข้ามถนน อ้อมไปข้างหลัง
อ้อม
อ้อมไปข้างหลังต้นโพ แล้วยื่นห่อก๋วยเตี๋ยวให้หมูมอมแมม ลองกินดูสิ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวรสโอชะ เจ้าโปรดของฉันเลยนะ ลูกหมูมาออมบอกพลางยิ้มให้ ในตอนเริ่มต้นลูกหมูมาออมซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเองจากนั้นก็ใช้แบงค์20อีกหนึ่งใบซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หมูมอมแมม เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคือ 100 บาท จึงลดลงมาเหลือ 80 บาท และลดลงมาถึง 60 บาทนะครับ ตอนนี้ลูกหมูมาออมมีเงินเหลืออยู่ 60 บาท จาก 0 มา 20 40 60 80 100 และพอเราใช้ 100 เหลือ 80 และเหลือ 60 นะครับ ต่อไปลูกหมูมาออมใช้แบงค์20อีกหนึ่งใบเพื่อซื้อโปสเตอร์สุดเท่โหแค่ดูภาพนะครับก็เท่เหมือนกันเลยครับโหเป็นรถถังรุ่นนี้เฮลิคอปเตอร์นะครับ จากเดิมแรกเงิน 100 บาทลดลงมาถึง 80 บาท 60 บาท และ 40 บาท เพราะฉะนั้น ตอนนี้มีเงินเหลืออยู่ 40 บาท 100 ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ตัวเอง เหลือ 80 80 ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หมูแมมเหลือ 60 60 ซื้อโปสเตอร์สุดเท่เหลือ 40 ลูกหมูมาออมเดินไปเห็นต้นพริกราคา 20 บาทจึงซื้อไปฝากคุณแม่ ไหนดูซิว่าเหลือเงินเท่าไหร่แล้ว 100 80 60 40 เหลือ 20 บาท 100 80 60 40 20 เหลือ 20 บาท ตอนนี้เหลือแบงค์20อยู่ใบเดียว ลูกหมูมาออมมานั่งคิดดูว่าจะทำยังไงดี ถ้าเป็นเด็กๆล่ะ จะเอาเงิน 100 บาทไปใช้อย่างไร แต่ไม่ว่ายังไงลูกหมูมาออมก็ขออดออมให้สมชื่อ เอาเงินที่เหลือหยอดกลับในกระปุกก่อนละ ครั้งแรกมีตังอยู่ 20 ครั้งต่อมาเพิ่มอีก 20 ก็กลายเป็น 40 ครั้งต่อมาเพิ่มอีก 20 กลายเป็น 60 ครั้งต่อมาเพิ่มอีก 20 กลายเป็น 80 ครั้งต่อมาเพิ่มอีก 20 เป็น 100 รวมทั้งหมดนี้คือ 100 อีกศูนย์อีก 100 แล้วก็ 100 นะครับ ลูกหมูมาออมมีเงินอยู่ 100 ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ตัวเอง 20 ลดลงมาถึง 80 ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หมูแมมอีก 20 ลดลงมาเป็น 60 ซื้อก๋วยเตี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ ซื้อโปสเตอร์สุดเท่ลดลงมาเป็น 20 เอ้ย 40 ซื้อต้นพริกให้แม่ 20 ลดลงมาเป็น 20 และ 20 นี้มาออมเหลือเงินอยู่ 20 บาท เอาไปใส่กระปุก จบแล้วนะครับ เรื่องลูกหมู เอ้ย รู้จักใช้รู้จักออม ถ้าเพื่อนๆมีตังค์100 บาท เพื่อนๆจะเอาไปทำอะไรดีครับ ไปลงทุนไปเก็บอีกให้ได้เงินเยอะอีก หรือว่าเอาไปซื้อของเล่นซื้อขนมดีล่ะครับ ถ้าเป็นผมเหรอ ผมจะเก็บให้ได้มากขึ้นมากขึ้นจนผมเป็นคนรวยแล้วผมก็จะใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปโหลด แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย